พระราชพิธีพระราชทานรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ จะมีขึ้นในวันที่ หก เมษายนที่จะถึงนี้นะคะ ทางสำนักข่าวไทยอสมทค่ะ มาย้อนลำดับธรรมเนียมโบราณราชประเพณีในอดีตแห่งพระราชพิธีสำคัญนี้ค่ะ ไปติดตามกันจากรายงานของทีมข่าวการเมืองค่ะ
หลังการเปลี่ยนแปลงการปกครองเมื่อปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า จนถึงปัจจุบันประเทศไทยมีรัฐธรรมนูญบังคับใช้มาแล้ว สิบเก้า ฉบับ ซึ่งไม่ต้องประกอบพระราชพิธีทุกครั้ง แล้วแต่จะมีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ตามธรรมเนียมปฏิบัติมีสองรูปแบบในการประกาศใช้รัฐธรรมนูญใหม่ คือจัดพระราชพิธีพระราชทานรัฐธรรมนูญ และพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้ผู้ที่เกี่ยวข้องเข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับพระราชทานรัฐธรรมนูญ ในสามรัชกาลที่ผ่านมามีพระราชพิธีพระราชทานรัฐธรรมนูญ สามถึงสี่ ครั้ง ครั้งแรกในสมัยรัชกาลที่เจ็ด ซึ่งเป็นรัฐธรรมนูญฉบับแรก มีพระราชพิธีพระราชทานรัฐธรรมนูญ เมื่อวันที่ สิบ ธันวาคม สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ในสมัยรัชกาลที่แปด มีพระราชพิธีพระราชทานรัฐธรรมนูญเมื่อปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า ส่วนในรัชกาลที่เก้า มีพระราชพิธีพระราชทานรัฐธรรมนูญครั้งสุดท้าย เมื่อวันที่ ยี่สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด ส่วนในรัชกาลที่สิบนี้กำลังจะมีพระราชพิธีประกาศใช้รัฐธรรมนูญฉบับที่ ยี่สิบ ในวันที่ หก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบ สำหรับขั้นตอนของพระราชพิธีในวันที่ หก เมษายนนี้ ทุกอย่างดำเนินไปตามโบราณราชประเพณี แต่ข้อแตกต่างอยู่ตรงที่ สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวไม่ได้ประทับอยู่บนพระแท่นราชบัลลังก์ เนื่องจากยังไม่ผ่านการพระราชพิธีบรมราชาภิเษก
ตอนแรกที่สำคัญคือทรงลงพระปรมาภิไธยเสียก่อน เพราะว่ากฎหมายทั้งหลายเป็นกฎหมายของแผ่นดินนี้ พระมหากษัตริย์ต้องเป็นผู้ที่ทรงลงพระปรมาภิไธย ขั้นตอนที่สองคือการลงนามรับสนองพระบรมราชโองการ ขั้นตอนต่อไปก็คือเรื่องของการประทับตราพระราชลัญจกรนะครับ คือตราที่เป็นตราประทับ เพราะในสมัยก่อนโบราณมานั้น การ เซ็นชื่อหรือการลงพระปรมาภิไธยอย่างตะวันตกเนี่ยเป็นของเพิ่งเกิดขึ้นรัชกาลที่สี่ก่อนหน้านั้นใช้ตราประทับแบบที่เราเคยดูหนังโบราณหรืออ่านหนังสือก็ตราประทับเป็นเรื่องสำคัญ แต่ภายหลังแม้เรามีการทรงลงพระปรมาภิไธยแล้วการประทับตรานี้ก็ยังเป็นของสำคัญที่ใช้ควบคู่กันอยู่นี่ก็เป็นเป็นลำดับที่ที่สาม ลำดับที่สี่ก็คือการที่อารักษ์อ่านประกาศ พระบรมราชโองการด้วยความตอนต้นแห่งรัฐธรรมนูญซึ่งในเวลาเราเรียนเราสอนกฎหมายเราอาจจะเรียกง่ายๆว่าว่าคำปรารภแต่ถ้าจะเรียกไพเราะให้ถูกต้องอาจจะต้องบอกเป็นพระราชปรารภซึ่งเป็นความในตอนต้นแห่งแห่งรัฐธรรมนูญของแต่ละฉบับนั้นนะครับในส่วนนี้อารักษ์ก็จะเป็นผู้อ่าน การพระราชพิธีสำคัญก็จะมีอยู่ประมาณสัก สามสี่ สาระอย่างนี้นะครับ ขั้นตอนนอกพระราชพิธีก็คือหลังจากเสร็จสิ้นแล้วการนำรัฐธรรมนูญฉบับนั้นไปลงพิมพ์เผยแพร่ในราชกิจจานุเบกษา ก็เป็นเป็นเอ่อเรื่องที่ปฏิบัติตามขั้นตอนทางกฎหมายต่อไปเพื่อให้ประชาชนได้รับทราบรับรู้ว่ากฎหมายฉบับใหม่นี้มีเนื้อหาอย่างไรนะครับ
รัฐธรรมนูญถือเป็นกฎหมายสูงสุด และเป็นที่มาของกฎหมายอื่นๆ เป็นการวางโครงสร้างประเทศวางกติกา จึงมีความหมายและความสำคัญ เหมือนเข็มทิศที่จะบอกทางเดินของประเทศในอนาคต จึงต้องกำหนดขั้นตอนรายละเอียดต่างๆ สำหรับการพระราชทานรัฐธรรมนูญและประกาศใช้ต่อไป ทีมข่าวการเมืองสำนักข่าวไทย อสมทรายงาน